เมื่อเราใช้งานรถดำนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังมีขั้นตอนที่สำคัญอีก ชิ้นส่วนไหนที่มีการเคลื่อนที่อย่างเช่นโลหะหรือสายสลิง ก็ต้องทำการหยอดน้ำมันหรือทาจระบี เพื่อป้องกันหรือยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนนั้นๆนะครับ เมื่อเราใช้งานรถดำนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังมีขั้นตอนที่สำคัญอีก นั่นก็คือขั้นตอนการดูแลรักษารถ โดยการล้างทำความสะอาด โดยเฉพาะชิ้นส่วนที่มีการเปื้อนโคลนนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น แผงปักดำก็ต้องมีการล้างทำความสะอาด หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว ชิ้นส่วนไหนที่มีการเคลื่อนที่อย่างเช่นโลหะหรือสายสลิง ก็ต้องทำการหยอดน้ำมันหรือทาจระบี เพื่อยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนนั้นๆนะครับสำหรับรถดำนาที่ไม่ได้ใช้งานเป็นระยะเวลานานๆ ก็ต้องทำความสะอาดรถให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็นำรถดำนาเข้าไปเก็บในโรงรถ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดจากการทำงาน หรือบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องทำการเก็บเหล็กรางสไลด์ หรือเหล็กขีดแนวทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันการเดินชนของผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ดังนั้นเมื่อเราทำความสะอาดรถดำนาของเราแล้ว ก็จะทำให้ตัวรถดำนาของเราพร้อมที่จะใช้งานในวันต่อไป และนี่ก็คือวิธีการดูแลรักษาตัวรถดำนาหลังจากการใช้งานทุกครั้งนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวรถดำนาของทุกท่านนะครับ หากลูกค้าต้องการนัดหมายช่างบริการ สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือ แอดไลน์แอดสยามคูโบต้าได้เลยนะครับ หากท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถถามคำถามภายใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องสยามคูโบต้าเพื่อทุกท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆในการดูแลบำรุงรักษาตัวรถของท่าน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ